ประธานวันนอร์นัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เพื่อพิจารณากรอบความตกลงสหภาพยุโรปกับไทยค่ะ ส่วนการเลือกตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งก่อนและหลังการแถลงนโยบายของรัฐบาลค่ะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของวิปสองฝ่ายไปตกลงกำหนดวันเวลาให้ชัดเจนค่ะ ส่วนการพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วาระสองและวาระสาม คาดว่าจะสามารถบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระได้ในช่วงระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้ค่ะ ค่ะโดยความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาวันนี้มีการประชุมวิปสามฝ่าย คือวิปรัฐบาล วิปฝ่ายค้านและตัวแทนจากรัฐบาล โดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่เป็นการประชุมในวันนี้ค่ะ ซึ่งในเดือนกันยายนนี้มีวาระการพิจารณากฎหมายสำคัญหลายฉบับเกือบตลอดทั้งเดือน จึงต้องมีการวางแผนการทำงานร่วมกันเพื่อให้งานฝ่ายนิติบัญญัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้ภายหลังการหารือร่วมกันของวิปสามฝ่ายนายวันมูฮัมหมัดนอเปิดเผยค่ะว่าที่ประชุมเห็นชอบให้นัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เพื่อพิจารณากรอบความร่วมมือสหภาพยุโรปกับราชอาณาจักรไทยที่ต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะนัดประชุมร่วมกันของรัฐสภาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมและร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการปราบปรามยาเสพติดที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอค่ะ ส่วนการเลือกตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งได้ให้วิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านไปตกลงกันอีกครั้งเพื่อแจ้งมายังสภาผู้แทนราษฎรให้บรรจุระเบียบวาระการประชุม ส่วนจะก่อนหรือหลังรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของรัฐบาลค่ะซึ่งทางด้านของนางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะตัวแทนรัฐบาลก็เปิดเผยค่ะว่าการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระสองและวาระสามคาดว่าจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรได้ในระหว่างวันที่ สามถึงห้า กันยายนนี้เพื่อเตรียมส่งต่อไปให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไปในช่วงระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาต้องรอหลังมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีก่อน ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีตรวจสอบคุณสมบัติให้ละเอียดรอบคอบ ซึ่งน่าจะเป็นช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้ค่ะ